สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็ชายอัครรัตน์ หัตถบูรณ์นะครับ วันนี้ นะครับผมจะมาเล่าเรื่องราวของวิธีการเปลี่ยนขนส่งแบบง่ายๆ นะครับ มาดูกันได้เลยนะครับ ตามผมมาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็เราก็เข้ามาหน้าหลักของแพลตฟอร์ม Lazada หรือหน้าหลักของร้านเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทำไม่กี่นาทีเราก็สามารถเปลี่ยนขนส่งที่เราต้องการได้แล้วนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ พอเราเข้ามาหน้าแพลตฟอร์มของ Lazada เราลากเมาส์มานะครับ เราเอาเมาส์มาวางตรงบัญชีของฉันก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปตรงข้อมูลส่วนตัวนะครับ คลิกไปตรงข้อมูลส่วนตัวนะครับ หน้าLazada ของเรานะครับ ก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกดูตรงที่เขียนว่าบริษัทขนส่งนะครับ ต้องใช้คำว่าบริษัทขนส่งเท่านั้นนะครับ เราไปคลิกตรงบริษัทขนส่ง นะครับ พอคลิกไปเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูว่าขนส่งปัจจุบันเราคืออะไร อย่างร้านนี้ของผมนะครับเป็น Flash Express ถ้าเราพอใจแล้ว เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่สะดวกในจุดในของการขนส่งนะครับ เราก็มาดูตรงนะครับ เปลี่ยนขนส่งด้านหลังนี้นะครับ ตามเมาส์ผมมาให้ทันนะครับ ยื่นคำขอเปลี่ยนขนส่ง ถ้าตรงนี้ยื่นคำว่ายื่นคำขอเปลี่ยนขนส่ง เราถึงจะสามารถ เปลี่ยนขนส่งได้นะครับถ้าขึ้นว่า ยังเปลี่ยนขนส่งไม่ได้ ไม่สามารถเปลี่ยนขนส่งได้ อันนั้นเราต้องรอก่อนนะครับ ทาง Lazada จะมีช่วงจังหวะของแต่ละเดือน ซึ่งเป็นรอบในการเปลี่ยนขนส่งจะไม่เหมือนกันนะครับ พอเรายื่นไปแล้วเราต้องรอประมาณ7 วันทำการนะครับ5-7 วันทำการนะครับ เพราะฉะนั้นเราคลิกไปตรงที่ยื่นขนส่งเลยนะครับ พอยื่นขนส่งเขาก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับ ขึ้นมาหน้าคำว่ายื่นคำขอเปลี่ยนขนส่งนะครับ เรามาติ๊กตรงนี้ทุกช่องเลยครับ ติ๊กทุกช่องเลย ติ๊กทุกช่องเลยนะครับ เสร็จแล้วตรงคำว่ายืนยันสีส้มๆตรงนี้นะครับ ยืนยันและดำเนินการต่อตรงนี้จะค่อยขึ้นมานะครับ เราก็คลิกไปนะครับ คลิกไปเสร็จแล้วหน้าที่2นะครับ ขั้นตอนที่ 2 หรือหน้าที่ 2 นี้ นะครับ เราก็ยังไม่มีอะไรขึ้นช่องว่างๆตรงนี้ครับ เราลากเมาส์มาตรงที่สามเหลี่ยมท้ายช่องสี่เหลี่ยมยาวๆนี่ครับ เราคลิกเข้ามาครับ เราไปติ๊กตรงสำหรับในตัวผมนะครับ ผมบอกว่าจุดส่งสินค้าไม่สะดวกนะครับ ถ้าเราไม่พอไม่ถูกใจขนส่งตัวนั้น เราก็คลิกไปตรงจุด ส่งไม่สะดวกนะครับ เสร็จแล้วเขาจะขึ้นมาให้เราดำเนินการต่อนะครับ เราก็กดคำว่าต่อไป นะครับ เสร็จแล้วฉันได้อ่านรายละเอียดเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงขนส่งเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาคลิกตรงหน้าครับ คลิกตรงหน้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดคำว่ายืนยันโดยเป็นขั้นตอนที่ 4 แค่นี้เองนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนขนส่งแล้วนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วเรากดยืนยันเรียบร้อยแล้ว หน้าจอหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบ นี่ครับผมก็จะรีเซ็ตนะครับ กำลังดำเนินการอยู่ ถ้าขึ้นกำลังดำเนินการอยู่ แสดงว่ากำลังเปลี่ยนขนส่ง ซึ่งเขาจะใช้เวลาทำการ 5-7 วันทำการนะครับ ซึ่งวันนี้ผมยื่น วันนี้นะครับ ผมก็รออีกประมาณสัก 1 สัปดาห์นะครับ ถึงจะได้เปลี่ยนขนส่งตาม ที่เราต้องการหรือไม่ ถ้ายังไม่ใช่เราสามารถเปลี่ยนขนส่งจนกว่าจะเจอขนส่งที่เราต้องการนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นคลิปดีๆอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจกันง่ายๆทำคลิปกันแบบง่ายๆ และเข้าใจทำ Lazada เรียนรู้กับ Lazada กับโค้ชชายไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมาก